สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานพาแม่ๆนะคะ มาดูเห็ด มาเก็บเห็ดนะคะ แม่จ๋า พอดีว่าน้องชายแฟนนะคะ โทรมาบอกว่าทางบ้านเห็ดเริ่มออกแล้วนะคะ มาค่ะแม่ๆจ๋ามาดูกันนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมคะ ช่วยๆกันหานะคะ แม่ๆจ๋า นี่นะคะ แม่จ๋าเจอแล้วนะคะ เป็นเห็ดตับเต่านะคะ แม่จ๋าเห็ดตับเต่าหรือว่า เห็ด ทางบ้านแม่ควานนะคะ ก็จะเป็นลาวนะคะ ก็จะเรียกเห็ดผึ่งดำจ้าแม่ นี่นะคะหนึ่งดอกนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ แม่จ๋าอีกแล้วนะคะ เจออีกแล้วนะคะหนึ่งดอกค่ะ
ข้าง
แล้วก็พ่อควานบอกว่าเจออีกนะคะหมู่หนึ่งนะคะ
แขนนะ นี่แขนนะ
แม่จ๋า นี่นะคะ อีกดอกนึงนะคะ แม่จ๋า นี่ค่ะแล้วก็นี่นะเป็นเห็ดผึ้งออกนะคะ
นี่แขน
แม่แม่ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกนะคะ แล้วก็พ่อควานว่าไปเจออีกนะคะ เป็นหมู่เลยนะคะ แม่จ๋า ตรงไหนนะคะพ่อควาน
นู่นเลยนี่นี่นี่
นี่นะคะ ก็จะอีกดอกหนึ่งนะคะ แม่จ๋า นี่นะคะ ตรงเราเข้ามานะคะ แม่จ๋า แล้วก็ไหนตรงไหนคะพ่อควาน
ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนี้ก็มีนี่
เดี๋ยวจะพาแม่แม่ไปดูก่อนนะคะ
เลย
นี่ป่าแรกนะคะ แม่จ๋า นี่นะคะ ดอกสวยๆเลยนะคะ แม่จ๋า
บิดก่อน
เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ นี่อีกดอกนึงนะคะ แม่จ๋า ดอกสวยๆเลยนะคะ
ดูข้าผม
เป็นเห็ดกำลังออกใหม่ๆนะคะ แม่จ๋า ตรงนี้ก็จะมีอีกสามดอกนะคะ แม่จ๋า นี่นะคะ ดอกสวยๆเลยนะคะ แม่จ๋า แม่จ๋าหลังจากที่เราเก็บมานะคะรวบรวมกันแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ แม่จ๋า เก็บหลังเขานะคะ แม่จ๋า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่จ๋าว่าแม่ควานนะคะ จะเก็บได้เยอะไหมนะคะ เหมือนกับที่เขาบอกนะคะ เมื่อวานเขาได้สิบห้าโลนะคะ วันนี้แม่ควานจะได้เหมือนเขาไหมเนาะ มาลุ้นกันนะคะ
เขามาก่อนแล้ว
คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ